ไง เป็นไง หวัดดีไม่เป็นแล้วเหรอเนี่ยฮะ
มีนาบอกเข้ากรงดีกว่า ห่วงมากแก น่าเบื่อมากค่ะ ดูความกระวนกระวาย <coughs> ไม่เห่าแล้วหรอ
เอาดิแค่หนัง แล้ว กัดแล้ว ความหวงอะ แต่ก็ไม่
จะมาอ้อนให้เปิด จะมาอ้อนให้เปิดประตู รู้เลย เสียงอิกอิกอย่างเงี้ยทำไม ไม่ดุเออเหรอ ฮะ
นั่งลง
นั่งลง มีเงิน ยัง พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยนะ ไม่ฟังเลย พูดอะไรไม่ฟัง เออ ทำไม จะให้ไปเปิดให้ จะให้ไปเปิดประตูให้ เหรอ
ดีสองข้างแล้วนั่นน่ะ
น่าหวัดดี มันร้ายอะเราอะ มีนาออกมา
ออกแล้ว
<laughs> มีนามันหิว
เมื่อวานไม่ค่อย
เดี๋ยวคอยลูก
ได้กิน
คอยกำลังขยำให้อยู่
เมื่อวานมันกินน้อย ไม่ถูกปาก